สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนสวัสดีพี่น้องจ้า มากินปลาหมึกนำแพรวาค่ะพี่น้องจ้ามากินนำพ่อใหญ่ค่ะมื้อนี้ไทยพ่อใหญ่ เอาพ่อ สวัสดีพี่น้องเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้อง
กินปลาหมึก
กินปลาหมึก ย่างปลาหมึก
เอาค่ะ
ปิ้ง
มากินโหลดพอเอากินกิน
กินน้ำยุบกัน
กินน้ำซ่าพี่น้อง แม่กินน้ำซ่านะน้ำซ่า น้ำซ่าค่ะ น้ำซ่ายังพอ น้ำซ่าผสมกับอะไร
กัญชา
โสมนี่ โสมโสมโสมเกาหลี
โสม โสมเกาหลี
ของพ่อใหญ่กินเนี่ยไปไกลเอา กินไทยพ่อใหญ่ก่อนค่ะ เพิ่นหิวพี่น้องเพื่อก็เลยจัดให้ค่ะ พ่อใหญ่ได้ซีหิวนะก็ได้ให้แล้ว ซื้อมาให้ นานๆพี่น้องจังสิว่าหิวน่ะนะนี่นี่พ่อนี่ตอนนี้ไง จิ้มถึงถึงน้ำจิ้มเนี่ยโอ้ยน้ำลายแตก น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มเขาแซ่บอีดีพี่น้องค่ะเจ้านี่ เด็ดแห้ง แซ่บคักค่ะ จิ้มแซ่บคักมันพญายำนะควบๆเลย ยกน้ำ กระดูกมันค่ะกระดูกอ่อน
เดี๋ยว
เนี่ยเราไปไปไหนอีก
ขยับให้มันอยู่ กงเขาเดินมันมองไม่เห็น มองกลางคืนแล้วมันไม่เห็นตรงนั้น
ถาดบงไงเลยพี่น้องเอ้ย ซื้อมาสิบเอ็ดใหม่ค่ะหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยสิบบาทค่ะ ไม่ได้สิบบาท คนใหญ่เพิ่นอยากค่ะ ปลาหมึกเจ้านี่มีมีตลาดไหนพอ มีอยู่ตลาดในพี่เมืองในพี่ไม้เนาะ
อืม
ปลาหมึกเจ้าเนี่ยจิ้มข้าวเด็ดแห้ง แซ่บอีดีพี่น้องคนโอ้ยคิ้วไว้คิ้วนี่อาญะ ยื่นทานนี่คักอีดี ตามคิวแค่ว่าได้คิวซิปค่ะ
พูดภาษา
อืม เนาะ
ไม่ควร
ข้าเจ้ามันบ่กวน
หืม
ข้างคอยนี่กวน
ไม่ควรนะ
อืม เปิดให้เนี่ย พ่อใหญ่เปิดน้ำให้ เผ็ดหลาย
ไปนอนดูอ่ะถ่ายรูป มันเปลือง
กินปลาหมึกแล้วพ่อใหญ่พี่น้องเอ้ย เอามากิน กินน้ำซ่าเลยพี่น้องค่ะ พี่น้องบ่ต้องถามเด้อพ่อใหญ่กินน้ำชาได้บ่เดี๋ยวได้กินอยู่แซ่บบ่พอ ยกอันนี้นำพอ ถือนำได้ไหม
ยกอะไร ยกทำไม
ถือให้เห็นในกล่องนะในคลิปนะในมันบ่เห็นเออเอายกใส่รถ
มันจะหลุดมือ
เออ อืมนั่นละเออ แซ่บเป็นไห้ แซ่บเป็นไห้พี่น้องค่ะ พ่อใหญ่กิน ปลาหมึกแซ่บเป็นไห้ กินน้ำเหล้าก่อน ยังอย่างกว่าว่าเพิ่นอยากเลยพี่น้องปกติซื้อมาคันมาบ่จากเอ้ยบ่กินจักคำ อ่าไม่เออเพราะ เอายกยกเออยกใส่ถือเอาดอกเปียงพอเออ นั่นถือเอาเออนั่นได้ได้ไทยลูกวะ เออห้องจ้ำอืมเอาเฮียเฮียห้องตัวเนี่ยตัวน่ะบอกกึ่งกันอยู่น่ะ เออ
ที่กันคอ
หนึ่งสองสามเอา เออได้แล้ว อร่อยเนาะสันโคมัน ไอ้กระดูกคางหรือยังมัน น้ำจิ้มก็ไฮไลท์แล้วน้ำจิ้มแซ่บเพราะ น้ำจิ้มเจ้าเนี่ย ง่ายมากเนาะ ยกใส่อีก ยกจานใส่
มันเรียกว่ากี่กับติดคอ ใหญ่โพด
กินคำใหญ่โพดนี่
ตอนใหญ่ดิ
อ่ำ แซ่บพี่น้อง เอามาฟังให้บ่นี่ให้บ่นี่
อืม มันเข้าไป
บ่กล้าเจ้าบ่กล้าใกล้เจ้าเพราะเจ้าตี ข้อยบ่เคยตีจักเทื่อ
มันทำให้มันจนมันทำให้หมอนขวางขวางเลาะคนเลย
อืม
<coughs> มันรู้ภาษาเลย
แซ่บ กินน้ำชาเลยพี่น้อง ไม่น้ำชาน้ำส้มนะ ที่อยากอยากน้ำชาใช่ไหม ที่อยากปลาหมึก อยากน้ำชา นี่ มันจะกะอะไร ตอบก็จะแงกแงกอยู่หัว นี่ก็บอกกิน
ใหญ่พูด
กูกินเอง นี่ นี่
ถึงมือ
อะไรปกปก
นกกระดก
คนละลูกเนี่ย น้องหกปกหกปกเนี่ย น้องหกปกหกปก อ่ะ ลูกละ ลูกละ ยำชาเข้าไปอืม
หยิบทีละนี้
อืม กินได้บ่เนาะ ได้อยู่เว้ย เผ็ด เผ็ดไม่พอ ขอคือเผ็ดแต่ กินหัว ยกเสกด้วยเดี๋ยวจบคลิปยก มัดถ้วยจาน ยกขึ้น กิน
เฮ้ย ไม่โอ้ยไฟไหม้เว้ย
ไม่ค่อยนะ <laughs> ไม่ฮักอยู่เนาะ จิ้มจนไม่ฮักอยู่เนาะ อ่ำ
ไฟไหม้
อืม
อ้าวเนาะ
นอกจากคลิปนี้ก็ยังได้เลยพี่น้องเด้ออะพอ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้จ้าอะพอ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆจ้าเอา
สวัสดีครับ
อืมเอาเลยครับสันดา
มีคนกินอยู่เนาะ
เอาเลยครับสันดาข้าปากเนาะ จิ้มนะครับก่อน ว่าจะจบคลิปก็ได้ จิ้มเผ็ดครับ เผ็ดเปรี้ยวหวาน